เฮ้ยลม
สู้เลยสู้มันเอ้ยอย่าแพ้
เฮ้ย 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 เฮ้ยเจอเฮียเฮ้ย เฮ้ยเจอ
ประกันมาเลยอยู่
มึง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 จะบอกขากูปังมึงมาเฮ้ยเจอมันจะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโหแม่งระเบิด แม่งเลยมังกรก็มีจากกันนก พ่อโดย เฮ้ยพวกเราต้องชนะกันนะใช่
ทีมเรา
ทีมเรานี่มันสุดยอดเลย
ชี้ให้ออกแล้วกัน
เฮ้ยปล่อยกวงไปเฮียนั่นเดินติดเหมือนมันขจักสันไงเฮ้ยเชี่ยเริ่มเกมแล้ว มาตึกตึก หนึ่งสองโอเค โอ้เยี่ยมเฮ้ยเพชรเสร็จกูเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองเฮ้ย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 
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพร้อมไหม มา
มีขี้ตุ๊ดๆจะวิ่งหนีก่อน
รู้สึกว่ามีขาดใครไปบางคน
ขนมปังและลาวาและดาบนี่กูเป็นพวกมึงด้วยนะ
เออเจ รับดีไหมเนี่ย ว้าเรือเรือเรือ เรือ หนึ่งสองหนึ่งเสียตัวสามสี่ ห้าพวกมึงข้ามแบบนั้นกูข้ามแบบใหม่เว้ยใส่เกงเออ พี่ทาง ว้ามา อย่า ไปไป ไปเว้ยกูเป็นเดอะแฟนแล้วเว้ย ไปมึงสู้กัน โดด เฮ้ยเจ้าโอ้เป็นหวัดเอ้ย นี่ไง มีแล้วแอปมันกันเนี่ย
จังกระดู
เฮ้ยเออ
โอ้
ว้า
เบอร์
เออ เฮ้อหลังกู
เรา
พวกเราทีมยมทูตหนึ่ง สอง สามไปแบบย่องๆเฮ้ยเจ๊เดี๋ยวก่อน
นี่
เฮ้ยเจ๊กูบอกเดี๋ยวก่อน
นี่
กูบอกแล้วไม่เชื่อ
ลาก่อน
หนึ่ง สอง สามมึงยังไม่จบอีกเหรอ
ระวัง
เฮีย เฮีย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 เออ
มึงเก่งดีมาก
เฮีย หนึ่งเออ เออตีกากำลังโชว์เฟี้ยว สัตว์มันเออ ไม่พูดตากันครับ
ขอขนมได้ไหม
สุดยอดเลยเพื่อน ไหนลาต่อไปอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ขอมาจัดไปครับพี่เออเออเออ เก้าโอ้ยเช็ดตุดเออ เออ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 คุณสตีฟรู้จักเปล่าสตีฟอะตัวละครตัวแรกอืมอย่าเพิ่งยิงมึงเจ้าเออ โอเคทีนี้พวกยมทูตก็ ไงสตีฟ เฮ้ยรางวัลของเจ้าเอาไปเลย
โอ้ยหมวก
เจ๊
มือตึ๊บเลย
มึงจะเดินชนไหมเนี่ย อันแน่บอกแล้ว
เออ
เฮ้ยใส่เกงรัดรูป
อืม อันนี้ ดาบ
งั้นไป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 ไม่ต้องใส่แล้ว นี่เท่เลยโก้
แดดลองตาว่ะ
โอ้โหแดดสองแดดยุงหลังมึงแสบตาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอเคโอเคตรงนี้ไม่มี
และด้วย
โอเค โอ้กูเล่นสกอร์ของแป๊บ บทบทมันเป็นบท
เป็นหมู
อ๋อที่วาร์ปเอาไปเลยเพื่อน
นี่
อืมแทงหลังแม่งเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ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  อืมไม่โดนกูหรอกเอื้อ เจอ อืมเท่เลยเอฟเฟกต์สุดยอดกล้องตากล้องสุดยอด อืม เฮ้ยสตีฟนั่นมันอะไรอ่ะไหน เฮ้ เฮ้รู้สึกแปลกๆว่ะ ล้างไม่ดีโอ้โหเต็มตาเชี่ยฮีโร่บายไป เออเออเออ เออ
เฮ้ยระวัง
เออเสือเออ
เออ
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 เออ เฮ้ยนั่นมันฮีโร่บายที่รัก
กูรู้
จัดการมันกันเถอะ
มึงก็รู้
ไปเออถอนสเต็ปเทพครับเออ เออเออ ลาก่อนก็สวย
นี่ ไม่สาวกู
เฮ้ยเชี่ยนี้ก่อนละกูเจ๊รอดเว้ย เออไอ้เออ
ไม่ฮีโร่
อะไรฮีโร่ ฮีโร่บาย โอ้
ระวัง
ไม่เจอ เจ๊
ไปก่อนที
ไอเออ ไม่ ไม่ได้เออ เออ โอเคกูจะทำหมดไป ไอ้สัส เฮ้ย แกบังอาจนักฮีโร่บาย ว้าว้า ว้าฮีโร่บายเสียงเหมือนเป็นหวัดเอ้ย เออเออ หนังหน้ากู
เออ
โอ้โอ้เฮ้ยเจ้าโดนแล้ว เก็บแป๊บเออ
มา ก่อน เฮ้ย
ชวบ ยาย อย่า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  เอ้ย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 มึงคิดได้ไงเอาปลามาตีเออ ห้าดาบเสร็จกู เอ้ย
Come on.
เออเจ๊เจ๊ยังไม่ตกเฮีย โธ่ ก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับ เกคลิปการ์ตูน Minecraft นะครับก็สวัสดีเอ้ก็สำหรับวันนี้ ก็เป็น
Hey everyone, thanks for watching.
วัน ที่อยากพาก
If you enjoyed this animation, please be sure to subscribe as we have a lot more exciting Minecraft animations in the making.
เฉยๆนะครับก็ SNowMan ที วี นะ ครับก็ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ และนี่ผู้ ช่วยพากย์ของผมครับ
Also, if you want to support my animations financially, check out my
คุณข้าวครับ แนะนำนะครับ
ติง นางโด
Patreon page.
เข้าไปในเฟซ
You can pledge monthly amounts for rewards such as having your
บุ๊ก นี่เห็น
เฟซบุ๊กของเขาชื่อข้าว
name in the credits or your skin in my animations.
ติงหนังนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Finally, be sure to visit our